แล้วก็นี่ครับคูณสิบหกไป พันสามร้อย ครับโอ้โห แล้วก็นี่ครับคูณสิบหกไปอีกแปดร้อยครับผม แล้วต่อนึกว่าจะแตกเพิ่มนะ scatter อุตส่าห์มาสามตัวฮะ แล้วตอนนี้นี่ เข้าหนักอยู่นะครับ มาครับชูชีของเราแตกแค่ไปสิบครับ คูณสิบหกไปก็ประมาณร้อยกว่าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะแน่นอนนะครับได้ยินเฮียเล้งแบบนี้นะก็ต้องมาเล่นเกม สล็อตออนไลน์กันนะครับสล็อตออนไลน์กันนะครับวันนี้นี่เฮียก็จะมาเล่นเกมนี้เลยนะครับ Lucky Neko นะครับพร้อมกับที่จะซื้อเครดิตฟรีนะครับเพราะช่วงนี้นี่เขาบอกว่าสายเทาล็อตใหม่เนี่ยซื้อเครดิตฟรีนี่มีโอกาสแตกหนักถึงเจ็ดสิบห้าเท่านะครับอยากจะลองอยากจะลุ้นกันดูครับพร้อมแล้วก็กดไปเลยครับทุกท่านไปนะอย่าชงอย่าช้านะฮะใครที่ผ่านทางมาแถวนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะฮะให้ช่องเฮียเล้งด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหแม่เมื่อกี้พูดไปนี่คือ scatter นี่มาห้าตัวแล้วนะครับผม จะได้หกหรือเปล่า ต้องมาลุ้นอ่าได้ห้าตัวก็ยังดีครับไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยก็ได้ free spin มาเพิ่มอีกสองตัวนะฮะ มาดูกันครับว่าซื้อเอ่อเขาเรียกอะไรซื้อ spin ดอกแรกนะฮะซื้อ free spin ดอกแรกนี่ จะแห้วหรือจะอะไรก็ว่ามาครับผมตอนนี้คูณสองไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปั้งนี่มา แล้วก็นี่ครับผมหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับแล้วก็โอ้โหซูชิมาอีกครับสามร้อยสองนะครับผม แล้วก็มาอีกครับผมหกสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็อ่าหมดแล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่คูณหก บอกเลยว่าเกมนี้นี่ถ้าเกิดยิ่งได้เจ้าแมวกวักเยอะเท่าไหร่นี้ จำนวนคูณยิ่งทวีคูณนะครับผมตัวละคูณสองนั่นเองนะครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้นี่จะแตกสิบแตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนะครับก็ต้องมาคอยดูคอยชมกันนะครับวันนี้ วันนี้นี่ คาดหวังอยู่เหมือนกันนะเอาจริงวันนี้แอบคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าอาจจะต้องต้องได้เยอะนะครับผมเพราะว่าเคยแตกเกือบแสนมาแล้วนะฮะ แล้วก็แตกครึ่งแสนมาแล้ววันนี้นี่จะได้คอนเทนต์หนักๆหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับเพื่อนๆมา หมุนกันไปเรื่อยๆฮะมาเออแล้วก็คูณหกอยู่แต่ยังไม่ได้แมวเหมียวเพื่อมาเพิ่มตัวเงินรางวัลคูณของเรานะครับผมเจ้าลักกี้ของเรายังไม่ออกมาฮะเจ้าแมวกวักนำโชคนะฮะ เจ้าตัวนี้นี่ไม่ได้เขินขี้อายไม่ได้ขี้เขินไม่ได้อะไรวะไม่ได้เขินขี้เขินขี้อายเออไม่ได้ขี้เขินขี้อายนะฮะออกมาง่ายอยู่นะฮะแต่อยู่ที่ว่าจังหวะที่มันออกมาเยอะๆแล้วเราจะแตกได้หรือเปล่านี่เอ้านี่พูดเรื่อยๆต้องมาโอ้โหแม่ไม่เข้านะโอ้นึกว่าจะได้เข้าแต่ก็ยังมีสี่ช่องครับต้องมาลุ้นว่าจะเข้า scatter ใน scatter อีกทีหรือเปล่าครับไม่มีโอเค อ่าลุ้น รอบที่แล้วนี่อื้อหือ scatter ใน scatter มากเลยฮะชอบอย่างชอบอะฮะ ตอนนี้เหลือเก้าหมุนฮะถือว่า โอ้แต่เงินรางวัลของเรานี่ก็ยังไม่เท่ากับสิ่งที่เราซื้อมานะฮะแต่ก็ได้แมวกวักมาเพิ่มเรื่อยๆครับตอนนี้เป็นคูณสิบสองไปแล้วนะครับผม ได้มาอีกสามตัวครับอุ้ยคูณสิบแปดไปแล้วครับโอ้แล้วแต่เมื่อกี้แตกแปดแล้วแต่ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็ได้มาอีกสองร้อยครับผม ตอนนี้เป็นคูณสิบแปดแล้วนะครับผมคาดหวังเหลือเกินว่าอยากจะให้มันแตกร้อยแล้วเอาไปคูณให้หน่อยนะครับ อย่างน้อยๆตอนนี้ฮะแตกร้อยแล้วเอาไปคูณนี้ก็ได้เงินทุนคืนมาแล้วก็ได้กำไรออกมาเล็กน้อยนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับผมปึ้งนี่พันสามแล้วครับแล้วก็เจ้าแมวเหมียวเพิ่มมาให้เราอีกเป็นคูณยี่สิบแล้วตอนนี้ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดตอนนี้แตกร้อยคูณยี่สิบอยู่ที่เท่าไหร่กันทุกคน เท่าไหร่วะ สี่พันป่ะเออ ถูกป่ะวะคูณเอ้ยมันแตกร้อยคูณยี่สิบมันต้องสองพันดิเออ มาครับสี่สปินสี่หมุนที่เหลือครับ แต่ตอนนี้นี่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เราซื้อ free spin ไปนี่ถือว่าได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะครับแล้วก็ได้แมวทองมาแล้วคูณสองมา นี่ครับชูชิเข้ามาครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนะฮะ ก็ได้เกือบๆเข้าเท่าค่าชาบู <laughs> มาครับสองหมุนที่เหลือครับตอนนี้นี่กำไรของเรานี่อยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ จะมีปาฏิหาริย์เนี่ยแตกเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้นี่ยี่สิบหกแล้วกับสปินสุดท้ายจะมีคอมโบไม่มีแล้วครับอดแล้วครับต่อให้คูณยี่สิบแปดแต่ไม่แตกก็จบนะฮะ รวมทั้งหมดเงินรางวัลของเรานี่ฮะ สองพันแปดร้อย นะฮะเราซื้อ free spin ไป สองพันหนึ่ง สองพันเอ็ด นะครับผมกำไรเจ็ดร้อยล้วนๆครับ อ่ะโอเค แป๊บนึงนะ เอ่อ เดี๋ยวผมเพิ่ม bet ก่อนดีกว่าครับแล้วก็กดซื้อไปเลยครับ เจ็ดพันห้าร้อย ไปเลยมาเผื่อรอบนี้จะแตกดีฮะ อ่ะ scatter มาครบสี่ตัวแล้วนะฮะแต่ยังเหลืออีกสองแถวที่หมุนต่อต้องมาลุ้นว่าจะได้ห้าตัวหรือเปล่านะครับผม โอ้ยทำไมแมวทองมันมาออกตรงนี้วะไม่ไม่ไม่ออกตอนอยู่ในหมุน scatter อ่ะโอเคครับตอนนี้เรา bet เยอะๆนะครับหวังว่าการแตกมันคงจะดีขึ้นนะ จัดหนักไป เจ็ดพันห้าร้อย โอ้แล้วได้แมวทองมาสามตัวตอนนี้ขึ้นเป็นคูณแปดครับ ยังไงเอ่ยโอ้โห เงียบจัดนี่ครับนี่มาแล้วครับผมตอนนี้เป็นคูณสิบสี่แล้วโอ้โห พันหกแปดสิบครับผมมาแล้ว เหลืออีกหมุนเหลืออีกหมุนหกครับผมทุกคน เรามาลุ้นกันน่าจะถึงหมื่นหรือเปล่าวันนี้ แน่นอนว่าถ้าเกิดผมผมผมเนี่ยพกเงินมาหมื่นเนี่ย ผมก็ต้องหวังกำไรคืนไปสักหมื่นกว่าๆนะครับไม่เหมือนตอนที่พกมาไม่กี่พันที่หวังกำไรแค่แบบสี่ห้าพันนะช่วงนี้นี่เงินเยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้อวดรวยเลยอย่ามาหมั่นไส้เฮียนะครับบอกแบบเงินเยอะคือแบบ อ่ามันคือเงินจากการที่เนี่ยแหละเราหมุนสล็อตนี่แหละแล้วเราก็แบบปันปันปันกันมานะฮะนี่ครับมาแล้วคูณยี่สิบสองไปสิครับโอ้โห เจ็ดพันเก้าร้อย ตอนนี้นี่ทุนกลับมาแล้วครับแล้วกำไรล้วนๆแล้วตอนนี้ที่มาอีกพันสามร้อยครับ โอ้โห โอเคฮะตอนนี้นี่จังหวะเราเข้าวินคืออ่าหนึ่งหมื่นเก้าร้อยนะครับทุกคนรวมข้างล่างนะไม่ได้ไม่ได้รวมไอ้ที่เมื่อกี้ดูนี่นี่นี่โอเคครบแล้วนะหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเราซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย นี่เท่ากับเราได้สองได้กำไรมาประมาณอ่า สองพันห้าร้อย แล้วก็บวกอีกเก้าร้อยนะประมาณนั้นนะ อ่ะแล้วก็ซื้อ free spin ไปครับตอนนี้ลด bet ไปแล้วซื้อไป สองพันเจ็ดร้อย เนาะมา มาได้ scatter มาห้าตัวครับทุกคน หมุนสิบสองไปครับอุ้ยแล้วได้แมวกวักมาสามทีเดียวคูณแปดครับ เก็บไปอีกเป็นตอนนี้คูณสิบแล้วโอเคมาคูณสิบอย่างรวดเร็วแล้วคูณสิบสองครับโอ้โหได้ไปสามแปดแปดครับเลขสวยแล้วก็ได้แมงหนึ่งสองเก้าครับต่ออีกเนื่องครับโอ้โหพันแปดครับโอ้โห ตอนนี้นี่หยุดไม่อยู่จริงๆครับมาแล้วครับผมตอนนี้อีกสามร้อยครับแล้ววายมาแบบเต็มๆครับโอ้โหแล้ว scatter สามตัวแล้วตอนนี้แล้วแบบช่องเหลือเยอะมากฮะมีลุ้น scatter ใน scatter อีกทีหนึ่งครับยังไงเอ่ยไม่มาครับโอ้โห ปล่อยให้ลุ้นเกอร์แต่ตอนนี้นี่บอกเลยว่าเงินทุนคืนแล้วนะครับและที่เหลือมันจะคือกำไรล้วนๆแล้วนะครับผมตอนนี้ มาหกหมุนห้าหมุนแล้วก็ได้มาเป็นคูณสิบสี่ครับเหลือเหลือสี่หมุนสามหมุนอ่ะนี่ครับผมคูณไปสามร้อยครับผม แล้วก็นี่ครับคูณสิบหกไปพันสามครับโอ้โห แล้วก็นี่ครับคูณสิบหกไปอีกแปดร้อยครับผมแล้วต่อนึกว่าจะแตกเพิ่มนะ scatter อุตส่าห์มาสามตัวฮะ แล้วตอนนี้นี่ เข้าหนักอยู่นะครับ มาครับซูชิของเราแตกแค่ไปสิบครับ คูณสิบหกไปก็ประมาณร้อยกว่าครับ ร้อยเจ็ดสิบสองฮะ ปึ๊บได้มาเป็นคูณสิบแปดโอ้โหแล้วจบแล้วครับสปินสุดท้ายอ่าแต่ก็ถือว่ากำไรครับแต่อาจจะได้ไม่มากไม่น้อยฮะ ตอนนี้นี่กำไรเราอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะเดี๋ยวเราเอ่อซื้อเพิ่มไปอีกครับมา หวังว่าจะแตกเพิ่มอีกสักหน่อยนะ อ่ะตอนนี้ก็ scatter สี่ตัวครับไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับเพราะแถวสุดท้ายแล้วยังไงก็ได้อยู่แล้วป่ะ จังหวะรอมันโหลดกันนะแป๊บนึงอ่ะมา ไปครับยี่สิบแปดมาฮะตอนนี้คูณสองได้แมวกวักมาอีกหนึ่งฮะแล้วก็คูณสี่มา แล้วมาอีกหนึ่งครับ โอ้ทีละปิดทีละปอยครับตอนนี้ มาสองร้อยครับ มาอีกสองครับตอนนี้คูณสิบสองแล้วครับแล้วก็อีกสี่หมุนปึ้งไปโอ้ร้อยยี่สิบครับ แล้วก็เป็นคูณสิบสี่ เหลืออีกสี่หมุนครับ คูณสิบสี่เรายังมีลุ้นขออุ้ยแล้วมันได้มาอีกสองตัวครับตอนนี้คูณสิบแปดแล้วแตกไปโอ้โหสองห้าเก้าครับแล้วยังแตกต่อเนื่องฮะนิดๆหน่อยๆไปกับอีกหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับผมมา สองหมุนนะครับต้องมาลุ้นกันว่าสองหมุนนี้จะมีแตกหลักร้อยหรือเปล่าถ้าเกิดแตกหลักร้อยนี่คูณสิบแปดแล้วนะครับ ตอนนี้คูณยี่สิบแล้วครับแตกหลักร้อยก็คือ สองพัน แล้วนะครับโอ้โหแล้วแบบข้างบนดูสิครับโอ้โหมากคูณยี่สิบแปดแล้วแตกให้ไม่แตกสิครับโอ้โหดอกนี้ยังไงให้เนื่องครับโอ้เนื่องแบบนี้พันสองครับโอ้โห แล้วยังไงอีกมีไหมไม่มีครับอื้อหืออุตส่าห์ได้คูณยี่สิบแปด ออกคูณนะแต่ไม่ออกแตกครับ จังหวะนี้มีเลิกเล่นง่ายๆครับกำไรยังไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งไว้ครับ เบ็ดไปเพิ่มเลยครับนี่นะ ซื้อฟรีสปินไปเลยหมื่นห้าดอกนี้ครับแตกนี่คือแบบหนักๆเลยแต่ถ้าคือแห้วก็คือเสีย <laughs> เสียล้วนๆนะครับต้องมาดูโอ้แต่ถ้าเกิดแตกก็แตกหนักนะเพราะว่าผมเบ็ดไปสองร้อยเลยนะทุกคน เออแล้วถ้าเกิดมันได้แบบคูณยี่สิบแบบเมื่อกี้นี่คือ พี่ไม่อยากจะคิดนี่ครับแม่เปิดดอกแรกมาครับได้มาสองตัวเป็นคูณหกแล้วครับ แล้วยังเงียบอยู่นะฮะหมุนเจ็ดมาแล้วก็ได้เป็นคูณแปดฮะเหลืออีกหมุนหกมาครับ เราได้มาคูณสิบครับตอนนี้ เบ็ดไปสองร้อยนี่ครับมันแตกนี่มันต้องแตกหนักอยู่แล้วนะครับเพราะเราเบ็ดเยอะครับนี่ครับคูณสิบหกนะครับแล้วก็แตกไปหกร้อยนะครับผมแล้วก็นี่ครับของนี่ของจริงครับมาอีก สองพันห้าร้อย ครับแล้วแตกไปอีกสามร้อยครับผมเหลือหมุนสี่ฮะตอนนี้ปึ้งแตกไปอีกหนึ่งร้อยหกสิบ ยังไงแตกไปอีกพันสองร้อยครับกำลังตอนนี้ผมกำลังดูเลขข้างล่างฮะว่ามันจะคืนทุนหรือเปล่า <laughs> ซื้อมาหมื่นห้านะเมื่อกี้ อุ้ยแล้วโอ้โหยังไงฮะสองปินที่เหลือปื้มนี่ครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วครับกลับมาแล้วโอ้โหเหลืออีก ห้าพัน มาจะคืนทุนหรือเปล่าเหลืออีก ห้าพัน ตอนนี้ฮะวินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โอ้แล้วหมดแล้วครับ แตกไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับแตกต่อเนื่องไว้แน่นอนครับอุ้ย ห้าพันหกร้อย ทุนคืนแล้วทุกคนโอ้โห ได้มาแล้วครับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วรวมรวมเลยเลย จังหวะเมื่อกี้นี่ครับกำไร สองพัน <laughs> โอเคครับไม่ไม่ขาดทุนไม่เป็นไรนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมลด เพิ่มเพิ่มเพิ่มหน่อยแป๊บนึงนะ อ่ะมาเรากดซื้อไปเลยครับ ตอนนี้นี่ กำไรของเราอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับหวังว่ามันจะขึ้นหมื่นให้ได้นะฮะ ไปครับห้าสิบครับเก็บทีละดอกสองดอกไปฮะ แมวกวักออกเยอะๆ อุ้ยมาแล้วฮะ แต่ยังไม่แตกครับโอ้แล้วเหลือหมุนสี่ตอนนี้ เหลือหมุนสามครับ น่าจะได้ ซื้อต่อเนื่องอีกครับ แหมรอบนี้นี่ ถามว่าจริงๆมันขาดทุนไหมมันก็ไม่ขาดทุนนะมันแตกเท่าทุนดีกว่าต้องเรียกแบบนี้มันแตกเท่าทุนแล้วก็เพิ่มมาให้เราแบบ สองสามพันประมาณนี้ครับยังไม่ได้แตกเยอะมากมายครับ แต่อันนี้นี่รอบนี้น่าจะขาดทุนจริงๆ <laughs> เพราะเหลือสองสปินสุดท้ายครับปรับปรับดอกสุดท้าย ไม่มีแล้วครับอืมได้มาแค่แปดร้อยเก้าสิบครับไม่เป็นไร ตอนนี้ยังถือว่ากำไรอยู่ครับเบ็ดให้หนักเบ็ดให้สุด แล้วก็หยุดที่ซื้อฟรีสปินครับ หมื่นห้าพัน ไป คูณหกไปครับ คูณแปดไปเหลือแปดหมุนฮะนี่ครับไปคูณแปด สองร้อยสี่สิบแต่ยังไม่แตกเยอะเท่าไหร่ครับ ยังไม่เป็นที่พึงพอใจนี่ครับโอ้โหเจ็ดร้อยของเราคูณแปดได้ ห้าพันเจ็ดร้อย มาแล้วครับผมตอนนี้แล้วก็มาอีกสองร้อยสี่สิบฮะแบบกระปิดโอ้ยมา นิดๆหน่อยๆครับเก้าร้อยหกสิบครับมา ตอนนี้นี่ เจ็ดพันสองร้อย แล้วนะครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เหลือหมุนหกครับทุกคน โอ้โหแล้วโอ้โหแมวทองเรียงตัวแบบนี้ครับต้องแตกให้หน่อยๆแล้วแบบนี้อุ้ยสี่สิบคูณไปแปดร้อยครับแล้วแตกหลักร้อยไหมตอนนี้คูณยี่สิบแล้วนะ วินของเราอยู่ที่ แปดพัน ครับทุกคนนี่แล้วคูณยี่สิบไป เจ็ดพันสองร้อย ครับ ทุนมาแล้วครับลดได้ไป ห้าพันสองร้อย นี่คือกำไรแล้วของเราแล้วมูลละแปดสิบคูณมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผมโอ้โหตอนนี้คือกำไรล้วนๆครับอีก หมื่นห้าพัน หมื่นห้าร้อย ครับทุกคนโอ้โหแล้วเหลือสองหมุนครับ โอ้โห แม่จังหวะ จริงๆอยากพูดมากกว่านี้แต่แอบเจ็บปากอย่างที่บอกครับ ช่วงนี้นี่ร้อนในเข้าครับนอนดึก โอ้โหสองหมื่นสี่ครับโอ้โหแล้วกำไรคือหมื่นมาประมาณ เก้าพัน ไม่ใช่หมื่นไม่ถึงนะแล้วนี่ครับนี่หมื่นแล้วหมื่นแล้วอันนี้หมื่นแล้ว นะครับโอ้โหแล้วเราโอ้โหแล้วแตกต่อเนื่องหมื่นสี่ครับทุกเมื่อกี้โอ้โหจังหวะกระพริบตา มาอีกหมื่นโอ้โห นี่คือกำไรล้วนๆครับผมพกมาหมื่นหนึ่งตอนนี้ของเราอยู่ที่หมื่นห้าครับกำไรคือสี่หมื่นแล้วนะครับแล้วหมดแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วใครใครชอบคลิปนี้บอกเลยว่าต้องกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะที่แน่ๆสั่นกระดิ่งนะครับผมอย่าพลาดคลิปมันๆกันเบ็ดสล็อตแบบนี้ของเฮียนะครับผมวันนี้เฮียเล้งลาบาดอร์ขอตัวไปลาก่อนนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ